สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมมาติดตามข่าวสารของแมนยูกันนะครับ ประจำวันพุธที่ หก กันยายน ก็อยู่กับกันโตน่าในการเกาะติดอัปเดตต่างๆของแมนยูนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันที่น่าสนใจหยิบยกมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกมาเกาะติดไปพร้อมกันนะครับสโมสรได้มีการประกาศรายชื่อนักเตะที่มีสิทธิ์ในการลงเล่นในรายการ ยูฟ่า Champions League ออกมาแล้วนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบห้า คนแล้ว โดยเดี๋ยวเกมแรกก็เป็นแมตช์ใหญ่เลยนะครับ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นะครับ คืนวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้แล้ว ก็แบ่งเป็นนักเตะ สอง กลุ่มนะครับ สอง ส่วนกันใน ยี่สิบห้า รายชื่อก็จะมี A-list นะครับ A-list ก็จะประกอบไปด้วยนักเตะชุดใหญ่ ที่พวกคุ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็นักเตะที่ซื้อเข้ามาใหม่ด้วย รวมไปถึงนักเตะ homegrown นักเตะ เอ่อ อังกฤษต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นใน A-list เนี่ยมีนักเตะใหม่ๆเติมเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งอัมราบัตทั้งบายินดีนะครับ มีฮอยลุน มีโอนาน่า เรกิลอน อีแวนส์ พวกนี้ก็จะสามารถลงเล่นใน ยู ซี แอล ได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนนักเตะ B-list ก็คือนักเตะ จากทีมเยาวชนครับ นักเตะดาวรุ่งเด็กๆนะฮะ อาจจะยังไม่ได้เห็นชื่อยืนยันใน ยี่สิบห้า คนนี้ แต่จะสามารถส่งรายชื่อก่อนเกมได้ ในกลุ่มนี้ก็จะมีนักเตะอย่าง อเลฮันโดร กานาโช นะครับ รวมไปถึง คอบบี้ ไมนู ติดไปด้วยนะครับ ก็สามารถส่งก่อนเกมได้เลย แต่ถ้าเกิดเราย้อนมาดูตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะไม่มีชื่อของนักเตะคนหนึ่ง ก็คือนักเตะคนนี้นะครับ อามัด ดิยาโล ก็น่าจะมาจากการที่นักเตะเจ็บยาวนะครับ และทีมคงประเมินเอาไว้แล้วแหละว่ายังไงก็หายไม่ทันรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็คงจะเอาไว้ดูอาการอีกทีนึงช่วงหลังจากแบ่งกลุ่มนะ ถ้าเราไปถึงรอบน็อกเอาท์นะ ก็อาจจะมีชื่อของอามัดเติมเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ให้น้องหายไวๆก่อน คนหนึ่งที่ใส่ชื่อมาทันเวลาพอดีอย่างที่บอกไปก็คือโซเฟียนอัมราบัตนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วเรียบร้อย โดยจะใส่เสื้อหมายเลขสี่ต่อจากฟิลโจนส์นั่นเองนะครับ เจ้าตัวก็เปิดใจว่าช่วงที่ผ่านมาต้องอดทนมากๆ แล้วก็เน้นฟังเสียงหัวใจตัวเองเป็นหลักนะครับ คือใจเขาเนี่ยอยากจะมาเป็นนักเตะแมนยูสุดๆ แล้วก็พยายามที่จะไม่ตอบรับไปกับสิ่งเร้าภายนอก และเขาก็มั่นใจว่าเขาทราบดีถึงความต้องการของเทนฮากว่าเทนฮากอยากให้มาเล่นตรงไหน อยากให้ทำหน้าที่บทบาทอะไรนะครับ เพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนสมัยเป็นดาวรุ่ง เอเย่นของอัมราบัตก็โพสต์ลง Instagram นะครับ ออกแนวแบบดีใจอ่ะ ดีใจกันเอง เพราะว่าทำงานตรงนี้ได้สำเร็จพานักเตะมาอยู่กับแมนยูจนได้ ก็โพสต์ว่าเขาดีใจเขาแฮปปี้มากๆ เพราะว่าปฏิเสธทุกสโมสรตลอดทางมาเลยนะครับ คือมีหลายสโมสรติดต่อเข้ามา แต่ก็ไม่เอาไม่เอาปัดทั้งหมดเพื่อจะมาแมนยูโดยเฉพาะ แล้ววันนี้ความฝันก็เป็นจริงแล้ว ซึ่งก็สามารถตอกย้ำได้ว่าอัมราบัตก็มาด้วยใจจริงๆนะครับ อยากจะมาสู้เพื่อทีม ส่วนนักเตะที่ย้ายไปแล้ว แต่ว่าเป็นการย้ายแบบยืมตัวนะครับ ก็คือเมสันกรีนวูดไปเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลเคตาเฟ่อย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ ผมก็ไปดูคลิปอยู่คลิปเปิดตัวว่าจะมีเสียงตอบสนองจากแฟนบอลอย่างไรบ้าง ปฏิกิริยาต่างๆ แต่เท่าที่ดูก็โอเคเลยนะครับ แฟนๆก็เฮดีใจกันได้กรีนวูดมาร่วมทีมนะครับ ก็ฝั่งผอ.กีฬาของเคตาเฟ่อย่างโรเบนเรเยสก็ออกมาให้ความเห็นหลังจากกรีนวูดเปิดตัวแบบ official ครั้งแรก ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ในช่วงตลาดซื้อขาย ถือว่าค่อนข้างจะท้าทายพอสมควรนะครับ เพราะว่าชื่อกรีนวูดเนี่ยมันปรากฏอยู่ในตลาด แล้วก็มีหลายทีมเข้ามาแย่งตัวกัน แต่ว่าสุดท้ายทีมเขาทำสำเร็จนะครับ สามารถดึงตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมจนได้ แต่ต้องให้เวลานักเตะได้ปรับจูนสักพักหนึ่ง เพราะนี่ก็เพิ่งจะพ้นเรื่องราววุ่นวายต่างๆมาเยอะแยะนะครับ แล้วก็แถมเป็นการกลับมาลงเล่นครั้งแรกในรอบเป็นปีนะ แล้วก็เป็นการออกมาเล่นลีกต่างประเทศครั้งแรกด้วย ห่างจากบ้านครั้งแรก แต่มั่นใจว่ากรีนวูดจะเป็นที่รักของแฟนบอลได้นะครับ ก็เปิดตัวไปแล้ว ใครอยากเห็นคลิปเปิดตัวที่มีแฟนบอลส่วนหนึ่งมารอต้อนรับก็ไปดูใน YouTube ได้ search ก็เจอนะครับ ขณะที่ฝั่งนักเตะ ภายในทีมเรานะฮะ ก็มีข่าวดีให้แฟนบอลได้สบายใจกัน นั่นก็คือนักเตะที่เหมือนจะบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถไปรับใช้ชาติได้ตามปกตินะครับ อย่างเช่นลิซานโดมาร์ติเนส ที่เจ็บลงไปกองระหว่างเกมเจออาร์เซนอลเนี่ย ก็ลงซ้อมกับเพื่อนทีมชาติอาร์เจนตินาได้ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยชูนิ้วด้วยเหยียบลูกบอลด้วย ปกติดีนะครับ ถ้าเกิดไม่เจ็บไปเพิ่มเติมมานะ ในช่วงเบรกทีมชาติก็น่าจะกลับมาลุย ยู ซี แอล ได้เลยทันทีนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร เช่นเดียวกันกับวิกตอร์ลินเดนเลิฟนะฮะ ยานแอนเดอร์เซนนะครับเฮดโค้ชของฝั่งสวีเดนก็ออกมาระบุว่านักเตะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร แล้วก็สามารถลงช่วยทีมชาติได้นะฮะ จนแฟนบอลแมนยูที่เห็นโพสต์นี้เข้าไปแซวกันบอกว่าเอาสรุปที่โดนเปลี่ยนตัวออกมาเกมอาร์เซนอลเนี่ย เพราะปวดท้องเข้าห้องน้ำใช่ไหม ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม ทำไม โค้ชแต่ละทีมบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยสักคนวะ แต่เจ็บกันในเกมเจออาร์เซนอลหมดเลยนะครับ ขณะเดียวกัน มีข่าวลือแว่วๆออกมานะฮะ ย้ำก่อนดอกจันตัวโตๆก่อนว่าข่าวลือนะครับ มันมาจากเพจแฟนคลับของลุคชอ ที่อาจจะไปได้ข้อมูลใกล้ชิดมาก็ได้ เขาบอกว่าลุคชอเนี่ยได้เดินทางติดตามไปฝึกซ้อมในแคมป์ของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ คือยังซ้อมรวมไม่ได้นะ จะเป็นการแยกซ้อมเดี่ยวก่อน แต่ว่าเป็นการใช้ Facility เป็นการใช้ยิมของทีมชาติในการฟื้นฟูร่างกายนะครับ ในการออกกำลังนะ ก็ติดตามไปด้วย นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลสั้นๆจากเพจแฟนคลับของลุคชอนะครับ แต่ทางเนี้ยผมว่าก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆกว่าที่นักเตะจะกลับมาลงซ้อมให้กับสโมสรได้ตามปกติ เพราะ ตามที่สื่อรายงานหลังจากลุคชอเจ็บไปเนี่ยคือต้องพักราวๆสิบสัปดาห์นะครับ ก็คือประมาณสองเดือนครึ่ง อีกอย่างถ้าเกิด ถึงขนาดที่ทีมไปดึงเรกีลอนเข้ามาแบบฉุกเฉินเนี่ย มันแปลว่าปัญหาของลุคชอน่าจะซีเรียสพอสมควรนะครับ มันซีเรียสขนาดที่ว่าไม่สามารถใช้ดาโลขั้นกลางได้อะต้องหาแบ็กซ้ายจริงๆสักคนเข้ามาทดแทนก่อนนะฮะ ก็รอไปก่อน น่าจะเป็นหลักเดือนๆกว่าที่ลุคชอจะกลับมานะฮะ แต่ถ้าเกิดไปซ้อมกับทีมชาติได้ก็ถือว่ายังโอเคนะ ขณะที่เรื่องของเจดอนซานโชก็ยังคงเป็นประเด็นเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ โดยทางคริสวิลเลอร์นักข่าวระดับสูงของ Daily Mail ก็ออกมาระบุว่า จริงๆ ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือซานโชก็โดนตั้งราคาขายจริงๆนั่นแหละนะครับแมนยูก็เปิดโอกาสในการปล่อยนักเตะเหมือนกัน ตั้งราคาไว้ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับแบบที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวลือกันมาบ้างว่าเฮ้ยแมนยูพร้อมปล่อยนะ ถ้าเกิดมีคนสนใจ แล้วก็มีเชลซีสอบถามและก็แสดงความสนใจเข้ามาจริงด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเชลซีเนี่ยเขากังวลเรื่องของ mindset เรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของสภาพจิตใจของนักเตะก็เลยถอยไป แล้วก็เบนเข็มไปดึงตัวโคพาเมอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าไปแทนนะครับซานโชก็เลยไม่ได้ย้าย ซึ่งเดี๋ยวทางเทนฮากกับซานโชเนี่ยจะมีการเข้าพูดคุยกันแบบจริงจังในช่วงเบรกรอบนี้นะครับ พูดคุยเรื่องอนาคตและ แล้วก็น่าสนใจว่าตัวนักเตะจะโดนบทลงโทษแบบไหน เพราะว่ามีการโพสต์ลงโซเชียลในแง่ลบนะฮะ ขณะที่เทเลกราฟก็บอกว่าเทนฮากรู้สึกผิดหวังมากๆกับการกระทำของนักเตะในรอบนี้ ถึงขนาดที่มีหลายคนภายในสโมสรเนี่ยมองเหมือนกันว่าโหเล่นแบบนี้ ไฟกับโค้ชแบบนี้อาจจะไม่ได้กลับมาลงเล่นให้กับแมนยูอีกแล้วก็ได้นะครับ ส่วนจะขายไปลีกซาอุไหมแบบที่เคยมีข่าวลือสำนักข่าวฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยฝั่งซาอุเขาก็ปฏิเสธข่าวเทือกๆนี้ไปแล้วนะครับ ก็มองว่าเขาไม่เอาซานโชนะ อีกกรณีหนึ่งที่ยังคงปวดหัวกันอยู่ในช่วงนี้ก็คือเรื่องราวของอันโตนี เมื่อวันก่อนโดนทีมชาติบราซิล ถอดชื่อออกจากการไปเล่นในเบรกทีมชาติรอบนี้นะครับ เนื่องจากข้อมูลข่าวที่โผล่ออกมาล่าสุดจาก ยู โอ แอล Esporte สื่อใหญ่ฝั่งบราซิลก็ระบุว่าอดีตแฟนสาวอย่างกาเบรียล่ากาวาลินเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายหลายครั้งนะ โดยตัวอันโตนี่นะครับเริ่มตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง ก็โดนไปหลายระลอกแล้วทำให้เกิดบาดแผลตามร่างกายหลายจุด แต่ว่าทั้งหมดนี้อันโตนี่เขาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับทุกกรณีนะคือก็ยังไม่ได้ตอบรับว่าเออทำผมทำผิดอะไรอย่างเงี้ย ข้อกล่าวหาที่มีออกมาก็ปฏิเสธไปก่อน ซี บี เอฟ ที่เป็นสมาคมฟุตบอลของบราซิลเขาก็เลยถอดชื่อไปก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ โดยล่าสุดที่มันพีคเนี่ยคือ ยู โอ แอล Esporte สื่อเจ้าเดิมฝั่งบราซิลก็ออกมารายงานต่อว่า หลังจากที่มีการประกาศถอดชื่ออันโตนี่ออกจาก เบรกทีมชาติหนนี้แล้วรวมไปถึงการที่สโมสรอย่างแมนยูก็น่าจะมีการเข้าพูดคุยโดยตรงกับทางเหยื่อเองแล้วด้วยนะครับ มีการติดต่อไปสอบถามเนี่ยก็ทำให้แอบมีแนวคิดเหมือนกันที่สโมสรจะเลือก drop อันโตนี่ จากการลงเล่นไปก่อนนะครับคล้ายกับกรณีของกรีนวูดเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะตามมาได้ในหลายๆด้านนะครับเพราะว่าอย่างกรีนวูดเองถึงสุดท้ายศาลจะไม่ได้ตัดสินว่ามีความผิดแล้วก็จบคดีไปแล้วแต่สโมสรก็ไม่สามารถเก็บเอาไว้ใช้งานเองได้อีกต่อไปนะครับก็ต้องแยกทางกัน อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับสื่อเขาเขียนมาแบบนี้นี่มีพาดหัวอยู่ข้างบนนะครับ ยู โอ แอล นะแล้วก็เขียนมาเลยว่าอาจจะอยู่ในกรณีเดียวกันกับ Greenwood Case ก็เป็นไปได้ก็คือพักงานไปก่อนอาจจะดีกว่ากับทุกฝ่ายนะครับส่วนอัปเดตฝั่งอังกฤษเนี่ยก็คือเจมส์ตักเกอร์ เทียร์หนึ่งเทเลกราฟก็ออกมาให้ข้อมูลว่ามีองค์กรการกุศลหลายเจ้าเหมือนกัน ในอังกฤษที่ส่งข้อเรียกร้องเข้ามาถึงทางสโมสรให้เลือก drop อันโตนี่โดยเฉพาะนะครับอย่าง Women's Aid นะครับที่เป็นองค์กรเพื่อสิทธิสตรีก็เป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องนี้นะครับบอกว่าเอ้ยพักก่อนดีไหมหรือยังไงเพราะว่ามันก็ดูไม่เหมาะสมนะครับ รวมไปถึง End Violence Against Women Coalition นะครับก็เป็นองค์กรต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิงก็ออกมาเตือนสโมสรว่า The world is watching นะครับทั้งโลกกำลังจับตาดูคุณอยู่นะฮะ จะทำอะไรกับตัวอันโตนี่เนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะเดินหมากให้ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ยังไม่ drop นะอันนี้คือเป็นแค่กระแส จากที่ต่างๆที่ประโคมเข้ามาต้องรอสโมสรขยับตัวอีกทีนึงในช่วงเบรกหนนี้นะครับว่าจะยังไงกับอันโตนี่ดีกับกระแสแบบนี้นะครับจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้างก็ต้องรอฝั่งสโมสรออกมายืนยันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็น แง่ลบซะส่วนใหญ่นะฮะในหลายๆด้านก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับแมนยูนะโอเคก็ ติดตามกันต่อในครั้งต่อไปนะครับก่อนจากกันฝากเหมือนเดิมเลยกับ Triple Match Day ทัวร์ดูบอลจาก Real Fan นั่นเองนะครับก็ออกเดินทาง หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนะครับใกล้เข้ามาแล้วนิวคาสเซิลเจอแมนยูแมนยูเจอเชลซีแล้วก็สเปอร์เจอนิวคาสเซิลนะครับแพ็กเกจดูบอลมีทั้งสองคู่แล้วก็สามคู่ราคาต่างกันก็สอบถามเข้าไปได้ตามความเหมาะสมของคุณเลยนะครับก็ ไลน์ แอด realfan เจ็ดแปดเก้า แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง มีแปะเอาไว้ด้านล่างใต้คลิปแล้วยังไงติดต่อไปได้นะครับนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาแล้วนะอย่าลืมฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ